สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราจะมาวิเคราะห์กราฟ US 100 กันนะคะ ตอนนี้นะคะราคาเนี่ยยังติดอยู่ที่ Supply Zone ของ Time Frame Week นะคะ ส่วน Time Frame H4 ตอนนี้กราฟเขาเป็นขาขึ้นนะคะ เดี๋ยวต้องรอดูว่าถ้ากราฟเขาลงมานะคะ เขาจะมาใช้ Demand Zone ตรงไหนก่อนนะคะ จะเห็นได้ว่าตอนนี้เขาจะมี Demand Zone ตรงนี้อยู่นะคะ แต่ว่า Demand Zone ตรงนี้เนี่ยเคยใช้ไปแล้วนะคะหนึ่งรอบ เดี๋ยวต้องรอดูว่าตอนที่เขาลงมาเนี่ยเขาสามารถยืนได้ไหมนะคะ ถ้ายืนได้นะคะ ก็จะมีแท่งเทียนกลับตัวใน Time Frame M15 M30 นะคะ เขาจะสร้าง Demand Zone ซ้อนกันอีกทีนะคะ เดี๋ยวเราค่อยหาจังหวะย่อ buy ขึ้นไปนะคะ แต่ทีนี้ถ้าเขาหลุดลงมาเลยนะคะ คือลงมาแรงๆ แล้วหลุดลงมา แล้วก็จะมาดู Demand Zone ในกรอบของ Time Frame H4 โซนนี้นะคะ อันนี้ยังไม่เคยถูกใช้นะคะ ถ้าอยู่ในโซนนี้ เราก็จะมารอดูว่าถ้าเขาไม่หลุดนะคะ มีสัญญาณกลับตัว มีแท่งเทียนกลับตัว แล้วก็หาจังหวะย่อ buy ใน Time Frame เล็กๆ ได้เลยนะคะ Time Frame H1 เนี่ยกราฟก็เป็นขาขึ้นนะคะ จะเห็นได้ว่าตอนเนี้ยเขาก็สร้าง Demand Zone เอาไว้ตรงกับ Time Frame H4 นะคะ แต่ทีนี้เดี๋ยวเรามารอดูกันว่าถ้าเขาสร้าง Supply Zone อีกครั้งหนึ่งนะคะ เราก็จะรอเด้ง sell ลงมานะคะ สร้าง Supply Zone แบบนี้นะคะ แล้วราคาวิ่งกลับขึ้นไป มีสัญญาณกลับตัว หรือมีแท่งเทียนกลับตัวใน Time Frame M1 M5 นะคะ อันนี้สามารถ sell ลงมาได้เลยนะคะ ถ้าเกิดลงมาตรงนี้แล้วเขามีสัญญาณกลับตัวอีกนะคะ เราก็สามารถย่อ buy ได้เลยนะคะ กรณีที่เขาลงมาตรงนี้นะคะ แล้วเขามี pattern ใน Time Frame M15 M30 นะคะ หรือเป็น Demand Zone ซ้อนกันอีกทีหนึ่งอันเนี้ยเราก็หาจังหวะย่อ buy ใน Time Frame M1 ได้เลยค่ะ US 100 นะคะ เขาก็จะมีหน้าตาที่ชอบวิ่งประมาณนี้นะคะ อยู่ 2 แบบนะคะ ถ้าเขาหลุดลงมา หลุดเลย อันนี้ก็จะมารอ buy ที่ Demand Zone ของ Time Frame นี้นะคะ แล้วก็รอแท่งเทียนกลับตัวเหมือนเดิมนะคะ แล้วก็หาจังหวะ buy ขึ้นไปนะคะ US 100 เนี่ยก็จะวิ่งแรงมากเลยนะคะ ยิ่งทุกช่วง2ทุ่มครึ่งเนี่ยก็จะวิ่งแรงนะคะ สามารถเก็บกำไรง่ายๆเลยนะคะ ตั้งแต่ RR 1 ต่อ 2 ขึ้นไปนะคะ เดี๋ยวเรามารอดูกันนะคะว่าราคาจะเข้ามาอยู่ในโซนไหนนะคะ